โอเคนะครับสำหรับ CPS 600E นะครับที่แจ้งมาว่ามีอาการดับทุก 2 วันอะไรอย่างนี้นะครับ Serial Number ของเครื่องนะครับ CBSJZ20000053 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับ ไฟยังติดอยู่นะครับ นี่ครับ ไฟยังติดอยู่นะครับ อันนี้เทมา 3 วันแล้วนะครับ ยังไม่มีอาการใดๆ เดี๋ยวผมจะแพ็คคืนให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวขอปลดปลั๊กออกก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นอันนี้ยังอยู่นะครับน็อต อันนี้มีนะครับ มีนะครับ ปุ่มมีอยู่นะครับ น็อตมีน็อตมีนะครับ มีนะครับ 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 เดี๋ยวผมไปเอากล่องมาใส่ให้สักครู่นะครับ ผม
ตั้งค่าก่อนเก็บสายม้วนสายก่อน
สักครู่นะครับ
มีอะไรมั่งอ่ะของเขาอ่ะสายไม่มีใช่ไหมสาย power ไม่มีใช่ไหม
โอเคนะครับ โอเค ผมหยิบกล่องอะไรเรียบร้อยมาแล้ว โอเคนะครับ อุ้ย เช็คนะครับผม ตอนแกะกล่องมาไม่มีสาย แตะมาให้นะ เอ้ย ไม่มีสาย power มาให้นะครับ โอเค นี่ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพันด้วยเทปของ Cyber Power นะครับ ถ้าขาดอย่ารับของนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่จะมาส่ง